สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ เป็นเช้าวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยค่ะ วันนี้เราก็เลยทำคลิปช้าค่ะเพื่อนๆ <laughs> ภาระหลายอย่างค่ะ <laughs> ต้องเปลี่ยนน้ำใส่หิ้งพระแล้วก็เปลี่ยนใส่ศาลค่ะ น้ำก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เราต้องเปลี่ยน ทุกวันพระค่ะ แต่ถ้าเราเห็น วันไหนที่น้ำแห้งเราก็ต้องรีบเปลี่ยนเหมือนกันค่ะ เราไม่ต้องรอถึงวันพระค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ มีเรื่อง ของ <laughs> น้องแดง น้องแดงไม่กินขนมอ่ะ เฮ้ยกินไม่เป็นติแดง แดงกินขนมไม่เป็นติลูก เอาโอ้ยนำโชค ไอ้สำเร็จ สำเร็จนี่กินขนมเก่งมากเลย เอานำโชคอ่ะ เออ นำโชคอ่ะ <laughs> ตาน้อยอ่ะ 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 วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม น้องหมากินขนมค่ะเพื่อนๆ แม่ยังไม่ทันได้เอาข้าวให้กินค่ะ แม่เพิ่งเสร็จธุระเมื่อกี้ค่ะเพื่อนๆ ก็เอาน้ำใส่หิ้งพระ ใส่ศาลค่ะ เปลี่ยนตรงนั้นตรงนี้ค่ะ มันมีหลายที่ค่ะ เราก็เลยช้าค่ะเพื่อนๆ เช้ามาก็ยุ่งเลยค่ะ พอเสร็จธุระก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ น้องหมาก็ให้กินขนมก่อนวันนี้เดี๋ยวค่อยกินข้าว <laughs> แม่ยังไม่ว่างเอาข้าวให้กิน <laughs> เอาน้องอาน อานไปไหนวะเฮ้อ อานไม่ได้กินขนมด้วยไหนเฮ้อ เฮ้อ อานไปไหนเฮ้อ อานไม่ได้กินขนมด้วยไหนเฮ้อ เออ เอาให้สำเร็จกับไอ้ตาน้อยแล้วก็ไอ้นำโชคก่อน เอาเอ้ยมึงขึ้นมาทำไมเนี่ยมึงจริงๆเลยนะไอ้สำเร็จ เอาลงไปข้างล่างเลยลงไปข้างล่างเดี๋ยวแม่ให้กินเหมือนเดิมนั่นแหละลงไปเร็ว เออ ลงไปลูก เออ เก่งมากลูก อ้าว เออ บอกง่าย <coughs> บอกง่ายก็ให้กินขนมก่อน อ้าว ตาน้อยลงไปข้างล่างลูก ลงไปข้างล่างแล้วแม่ให้กินเหมือนเดิมเลยลูกลงไป ลงไป เอาให้นำโชคอ่ะ <coughs> เมื่อคืนนี้หนาวมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่เสื้อให้น้องหมาค่ะ ใส่ให้หมดทุกตัวแหละค่ะเพื่อนๆ ทั้ง ไอ้ตาน้อยก็ใส่เหมือนกัน มันไปถอดทิ้งตรงไหนไม่รู้นะคะ ไอ้ อานก็ใส่ให้เหมือนกันค่ะ อานก็ไปถอดทิ้งค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ อาน ตาน้อยต้องใส่ถอดเมื่อเช้านี่ค่ะเพื่อนๆ <coughs> เมื่อคืนนี้หนาวมากเลยค่ะ ลมแรงมากเลย เราต้องหาเสื้อให้น้องหมาใส่ค่ะ คิดดูเราก็ยังหนาวค่ะ น้องหมาเขาก็จะหนาวเหมือนกันค่ะ เราก็คิดอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันค่ะ เราก็เลยต้อง ใส่เสื้อให้เขาค่ะ ใส่แล้วก็ไปถอดทิ้งค่ะ น้องหมา <coughs> แดงกินขนมไหมลูก เราจะทดสอบน้องแดงกับเพื่อนๆ ทดสอบน้องแดงค่ะว่าน้องแดงจะกินขนมไหมแดง แดงกินขนมไหมลูกอ่ะแดงกินขนมเร็วอ่ะลูกอ่ะ เร็ว เออแดงกินไหมลูก เออแดงกินไหมแดงไม่กินขนมอ่ะเพื่อนๆ หมาแต่ละตัวนี้ไม่เหมือนกันนะคะ หมาเรานี่กินขนมค่ะ ผลไม้ก็กินค่ะหมาเรา อืมอ่ะ <laughs> เลี้ยงง่ายค่ะ เจ้าของกินอะไรก็กินหมด <coughs> กินเหมือนเจ้าของค่ะ <laughs> เอาน้ำโชคอ่ะน้ำโชคอ่ะลูกเอาน้ำโชคอ่ะเออเออเอา <coughs> น้ำโชคก็หนาวมากเลยเมื่อคืนเราก็เลยทำเสื้อให้ใส่ค่ะเพื่อนๆเมื่อคืน <coughs> เอาเอ้ยลงไปข้างล่างแล้วแม่ให้กินอยู่ดีนั่นแหละสำเร็จ ลงไปเร็วอ้าวไอ้ตันมึงขึ้นมากันหมดเลยมึงขึ้นมากันหมดเลยเฮ้อ โอ้ยก็แม่ไม่ให้กินถึงเฮ้อแม่ให้กินอยู่ดีนั่นแหละลูกหืมเอ้ยน้ำโชคอ่ะให้น้ำโชคก่อนอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ <coughs> วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชม <coughs> น้องหมาก่อนค่ะเพื่อนๆเราก็เอาบรรยากาศ เอาขนมให้น้องหมากินค่ะ วันนี้ก็เอาขนมให้น้องหมากินก่อน เดี๋ยวสักพักเราก็จะเอาข้าวให้น้องหมากินค่ะ แม่ก็ยังไม่ทันได้กินดอกให้หมากินก่อน <laughs> วันนี้ต้องใส่ต้องให้หมากินก่อนมันสายแล้วค่ะเพื่อนๆตั้งเก้าโมงกว่าแล้ว เอาวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆทุกคนค่ะ